เราโตมากับการถูกเหยียดถูกสังคมบูลลี่ว่าตุ๊ดตุ๊ดอ้วนบูดหน้าสิวถ้ามันเป็น beauty blogger บูดกระเทยคลองเตยกระเทยสลัมเกิดมาเป็นเด็กสลัมก็จะอยู่แบบสลัมไปอย่างนั้นแหละบูดมากค่ะต้มเล้งเราเคยรู้สึกว่าท้ออ่ะก็นั่งคิดกับตัวเองทำไมชีวิตเราไม่ไปไหนคือการเป็นคนจนในสังคมไทยเนี่ยจนอย่างก็จนอยู่อย่างนั้นอ่ะมันผิดที่โครงสร้างระบบที่รัฐบาลวางเอาไว้ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่อยากไปด้อยค่าหรือว่าหักค่าความเป็นมนุษย์ของใครเนี่ยก็อย่าไปเรียกใครแบบนี้อย่างเงี้ยบูดเงียบเมื่อยฟังแล้วมันเมื่อย สวัสดีค่ะเอแคลร์จากเพจจือปากค่ะเพจบันเทิงความงามอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ จังหวะนี้ปัดไฮไลท์หนังปลาทูยาวไปนะฮะ คือว่าจริงๆแล้วเอแคลร์เนี่ยเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งเลยที่เกิดอยู่ในคลองเตยมันก็เกิดเรื่องเศร้าเพราะว่าตอนที่แบบอยู่ป หนึ่ง คุณพ่อเสียชีวิตมันก็เกิดจุดเปลี่ยนมากมายอย่างอย่างคุณแม่เองก็ต้องเป็นเสาหลักของบ้านเป็นพนักงานโรงงานเงินเดือนของแม่ก็อยู่ประมาณที่ สี่พัน บาทลูกสามคนกับเงิน สี่พัน บาทต่อเดือนคือมันไม่พอแน่ๆจึงเป็นที่มาว่าทำไมแม่ถึงเป็นหนี้รอบตัวเลยแล้วความพีคคือช่วงประมาณป หก ไฟไหม้ทั้งหลังเลยพอเช้ามาเสร็จปุ๊บก็เห็นซากบ้านตัวเองไหม้เกลี้ยงทั้งหลังไม่เหลืออะไรเลย คุณภาพชีวิตในคลองเตยเนี่ยคือลำบากมากคืออยากเห็นมากว่าชีวิตคนที่เขาอยู่ในหมู่บ้านแพงๆเขาเป็นกันไหมเขาก็ไม่ได้เป็นนะน้ำท่วมไฟดับคือแถวบ้านเอแคลร์เนี่ยน้ำขังน้ำเสียมีตลอดเวลาน้ำท่วมเป็นปกติเลยเพราะทุกวันนี้คนในชุมชนเองอ่ะจัดการกันเองหุ้นกันเองซื้อกระสอบทรายมากั้นรู้สึกว่าอ้าวทำไมต้องเป็นหน้าที่พวกเราเองอ่ะทำไมถึงไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือก็เป็นหน้าที่ของคุณอีกที่คุณต้องมาดูแลความปลอดภัยของคนในชุมชนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม การเหยียดคนเนี่ยมันก็เป็น culture หนึ่งที่อยู่ในสังคมไทยเหยียดรูปลักษณ์เหยียดเพศเหยียดคนจนเช่นอ้วนอ้วนเป็นหมูตอนกระทั่งหน้าเป็นสิวให้มันเป็น beauty blogger หรือกระทั่งลักษณะทางเพศเองสมัยก่อนนะก็จะถูกเรียกไปสัมภาษณ์ตามรายการทีวีเขาก็ถามเราเป็นอะไรแล้วเราก็บอกเขาไปตรงๆว่าเราคือลุกเราชอบเยเย่มารุโกะมากพอเราพูดไปว่าเราคือลุกปุ๊บอ่ะทีนี้โดนขำทั้งประเทศอุ้ยออกสาวแต่หน้าจัดเป็นลุกพูดได้ไงอ้าวแล้วให้พูดว่าอะไรอ่ะก็เราชอบแบบเนี้ย จะบอกว่าในยุคนี้แล้วเนี่ยคุณต้องแยกออกระหว่างรูปลักษณ์ที่เขาเป็นกับรสนิยมทางเพศที่เขาชอบเราก็ต้องเคารพเกียรติไม่ใช่ว่าไปนั่งอบูริจี้ใส่เขาว่าอ้าวทำไมแต่งหญิงถึงไปเป็นลุกหน้าตาคือน่าจะเป็นลุกแต่ทำไมถึงออกสาวเลยเธอคลองเตยกระเทยสลัมบูดดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่อยากไปด้อยค่าหรือว่าหักค่าความเป็นมนุษย์ของใครเนี่ยก็อย่าไปเรียกใครแบบนี้เงียบเมื่อยฟังแล้วมันเมื่อย จุดเริ่มต้นของการทำเพจจือปากนะคะเราเป็นคนชอบดูคลิปแต่งหน้าตั้งแต่เด็กชอบดูโดยที่เราไม่เคยแต่งหน้ามาก่อนวันหนึ่งแม่ขอกล้องดิจิตอลสักเครื่องหน่อยอยากได้แล้วก็บอกว่าแม่คอยดูนะกล้องตัวนี้จะหาเงินให้หนูเอแคร์ก็เลยใช้วิธีการตื่นมาตีสามมาอัดคลิปแต่งหน้าตอนเที่ยงพักกลางวันไปนั่งพากย์เสียงนั่งตัดคลิปตอนเย็นอัพคลิปเนี่ยชีวิตวนลูปอยู่แบบนี้เราอะทำคลิปแต่งหน้าที่มันเป็นเสียงรถบัมก็ลงคลิปนี้ไปแล้วปรากฏว่ามันได้ล้านวิวภายในคืนเดียว สวัสดีค่ะ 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 คืนนั้นที่เอแคลร์โด่งดังอะเอแคลร์มีเงินหลายล้านมากในบัญชี จากการจองคิว ได้ไปเป็นพิธีกรรายการใหม่ๆ เป็นนักแสดง เล่นซีรีส์สั้นๆนู่นนั่นนี่เยอะมากๆ แล้วก็โตขึ้นมาก แต่สิ่งหนึ่งที่มันดังควบคู่มากับคอนเทนต์เนี้ยคือการพูดคำหยาบก็เริ่มมีคอมเมนต์มาสะกิดใจแล้วว่าอันเนี้ยคือการบูลลี่คนนะ ซึ่งเราไม่ได้อยากทำนี่ ก็เลยทำการลบไป เอแคลร์ภูมิใจในการเติบโตของตัวเองมากๆ ภูมิใจเหลือเกิน ไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กคนหนึ่งที่ถูกสังคมบูลลี่ว่าตุ๊ดอ้วนว่าแต๋วหน้าสิวโดยตลอดอะไรเงี้ย แต่วันนี้เด็กคนนี้มาประสบความสำเร็จมากๆ มันสามารถพาตัวเองย้ายจากสลัมไปอยู่สถานที่ที่เป็นหมู่บ้านระดับ luxury ได้ ทุกวันนี้เชื่อไหมถ้าเจออุปสรรคเข้ามาอีกอะมาเลยค่ะพร้อมมาก ฉันอยู่สลัมคลองเตยจะอยู่ตั้งแต่เด็กอุปสรรคอะไรคือมันไม่ได้ใหญ่เท่ากับการเป็นเด็กสลัมคนหนึ่งที่ต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดต่อสิ่งเร้าต่างๆอะสำหรับคำหนึ่งที่มีคนพูดว่าขยันทำงานไปวันหนึ่งก็จะรวยเอง มันอาจจะไม่รวยก็ได้นะ เพราะว่าเงื่อนไขชีวิตของเรามันไม่เหมือนกันทำงานผิดที่สิบปีก็ไม่รวยมันมีอยู่จริงๆ มันมีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นในสังคมอยู่จริงๆ คือการเป็นคนจนในสังคมไทยเนี่ยมันผิดที่โครงสร้าง ระบบที่รัฐบาลวางเอาไว้สำหรับเอแคลร์เราก็พัฒนาชีวิตตัวเองจนแบบเราสามารถอยู่ในจุดที่พึ่งพาตัวเองได้ แต่ว่าก็ยังมีกลุ่มของคนในสังคมก็ยังอยู่ภายใต้ความลำบากเหล่านั้น ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยมามองจุดเนี้ยว่ามันมีอยู่จริง ๆ แล้วก็ช่วยกันออกมาพูดหรือว่าสร้างความเปลี่ยนแปลงใดๆก็ได้ ให้ให้รู้สึกว่าสิทธิมนุษยชนมันต้องเท่ากันจริง ๆ